ในบรรดาสิ่งที่ช่วยเราได้ในโลก ไม่มีอะไรวิเศษเท่ากับบุญเลย ประโยคนี้หมายความว่ายังไง ลองไปฟังกันค่ะ บุญที่ช่วยเรานั้นมีอยู่สองประเภท นั่นก็คือบุญเก่ากับบุญใหม่ บุญเก่าเนี่ยหมายถึงบุญที่เราได้ทำไว้ในชาติปางก่อน ส่วนบุญใหม่หมายถึงบุญที่เราได้ทำในปัจจุบันชาตินี้ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ว่ามันส่งผลเกื้อหนุนเรายังไง อย่างแรกค่ะ บุญเก่า หนึ่ง ช่วยให้เราเกิดมามีร่างกายที่สมประกอบ สอง ช่วยให้เราเป็นคนรูปงาม คนที่รูปงามเนี่ยมีอยู่สองชนิดนะคะ นั่นก็คือรูปงามตามธรรมชาติ กับรูปงามด้วยการเสริมแต่ง ข้อสาม ช่วยให้เราเกิดในตระกูลสูง ข้อสี่ ทำให้เราเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย ข้อห้า ทำให้เกิดมาเป็นคนมีอายุยืน อันนี้แหละค่ะ คนที่เสียก่อนกำหนดเนี่ย เขาถึงเรียกว่าบุญหมด เพราะบุญที่จะคงอัตภาพความเป็นมนุษย์เนี่ย มันหมดลงแล้ว ข้อหก ช่วยให้เราเป็นคนแข็งแรง ปราศจากโรค ข้อนี้แหละค่ะ ที่เขาว่ากันว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เพราะต่อให้มีตังเยอะขนาดไหน แต่สุขภาพไม่ดีเนี่ย ก็ไม่มีความสุขนะคะ มัวแต่ไปเข้าๆออกๆโรงพยาบาล ข้อเจ็ดค่ะ ช่วยให้เราเป็นคนมีปัญญาเฉลียวฉลาด ต่อมาค่ะ จะพูดในส่วนของบุญใหม่นะคะ ข้อที่หนึ่ง ช่วยให้เราเป็นคนดี เพราะบุญเนี่ยคือความสุขความสบายใจ คนที่เลวต่อให้เขามีเงินมาก เขาก็อยู่ไม่สุข เพราะจิตใจเนี่ยมันเล่าร้อนและมันระแวงอยู่ตลอดเวลา ข้อสอง ช่วยให้เรามีลาภต่างๆ อย่างประหลาดใจ ข้อสาม ช่วยให้เราได้ยศศักดิ์และมีชื่อเสียง ข้อสี่ ช่วยให้มีคนรัก คนนับถือ และคนบูชา ข้อห้า ช่วยให้เราบันเทิงใจทั้งในสองโลก พระพุทธเจ้าตรัสรับรองเรื่องนี้ไว้ว่า บุญที่เราทำไว้แล้วนี้ ย่อมทำให้เราบันเทิงใจทั้งสองโลก นั่นก็คือ บันเทิงใจทั้งในโลกนี้ และบันเทิงใจทั้งในโลกหน้า คือโลกสวรรค์ และข้อที่หกค่ะ ช่วยให้เราบรรลุพระนิพพาน ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ จากพลานุภาพของบุญนะคะ บุญเก่าที่ติดตามมา และบุญใหม่ที่ทำอยู่ในปัจจุบัน เป็นผลสืบเนื่องกันให้เห็นว่า บุญนั้นเป็นของวิเศษ สามารถช่วยเราได้ทั้งก่อนเกิด ทั้งขณะมีชีวิตอยู่ หรือแม้กระทั่งเราตายจากไปแล้ว ตลอดจนบรรลุพระนิพพานในที่สุด ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน ไมค์ไทม์คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ